สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำช่องหนึ่งนะครับ คือช่องนี้ เรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวเขาก็เคย ทำช่องแต่ก่อนของเขาเนี่ยเกี่ยวกับไดโนมาสเตอร์แต่รอบนี้เหมือนช่องเขาโดนแบนช่องก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าผมก็คิดถึงเขาแล้วผมก็สงสัยอยู่นะครับ ว่า ขออภัยนะครับถ้าหน้าจอมันดับ ว่าเขาไปไหนสุดท้ายคือผมรู้ว่าเขาโดนแบน ผ่านเพื่อนบางคนของเขานี่แหละครับ เหมือนเขาจะบอกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดู ขึ้น รูปให้ดูในคลิปหน้า ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเขาหรือเปล่าเขาบอกว่าช่องเพื่อนเขาโดนแบนถ้ามันไปตรงกับ ช่องเก่าเขาพอดีเหมือนช่องเก่าเขาชื่อช่อง คนรักไดโนมาสเตอร์อย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเพราะว่าคอนเทนต์ของเขาอะสนุกมากๆเลยครับ นี่คือช่องนี้แมวน้ำ หกหกหก อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ คอนเทนต์ของเขาก็ค่อนข้างสนุกแล้วก็ อ่ะ ดูนี่แล้วกัน มันผม ผมสงสัยนะว่าถ้ามันจะ ลงในคลิปผมเนี่ย มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม โอเคครับ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ